สวัสดีนะครับทุกคน เราชื่อพันธนากรขำคมนะ ในคลิปนี้เราจะอธิบายและพูดถึงต้นปาล์มหางกระรอก ให้ทุกคนได้รู้จักกันมากขึ้น ถ้าพร้อมแล้ว ก็มานั่งฟังกันเลยสิจ๊ะ ปาล์มหางกระรอกมีทรงพุ่มรูปร่ม ความสูง แปดจุดสี่เจ็ด เมตร และทรงพุ่มกว้าง สามจุดสอง เมตร เป็นพืชบกที่มีลำต้นเหนือดิน ตั้งตรงเองได้ มีผิวขรุขระสีน้ำตาลแต่ไม่มียาง มีใบประกอบแบบขนนกปลายคี่ เรียงตรงข้าม สีเขียวเข้ม กว้าง สองถึงสาม เซนติเมตร ยาว สี่สิบถึงสี่สิบห้า เซนติเมตร ใบย่อย หกสิบถึงเจ็ดสิบ ใบ แผ่นใบรูปขอบขนานและปลายใบเรียวแหลม โคนใบรูปลิ่ม ขอบใบเรียว ดอกช่อกระจุกแบบแยกแขนง ออกดอกที่ซอกใบ กลีบเลี้ยงแยกจากกัน สามกลีบ มีสีเขียวอ่อน กลีบเลี้ยงดอกโคนเชื่อมติดกัน รูปกงล้อสามแฉก เกสรเพศผู้ สามถึงหก อัน เป็นสีขาว เกสรเพศเมีย หนึ่งถึงสาม อัน เป็นสีเหลือง รังไข่เหนือวงกลีบ มีกลิ่นอ่อนๆ ผลอ่อนสีเขียวเข้ม ผลแก่สีส้มแดง รูปร่างกลม และมีเมล็ดจำนวนหนึ่งเมล็ด เป็นสีส้มรูปร่างรี และเมล็ดยังสามารถรับประทานได้ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับสวนทั่วไป ชื่อพื้นเมือง ปาล์มหางจิ้งจอก การใช้ประโยชน์ในท้องถิ่น เมล็ดสามารถรับประทานได้ รสชาติคล้ายๆลูกตาล ในด้านข้อมูลพฤกษศาสตร์ ชื่อสามัญ Foxtail Palm ชื่อพื้นเมือง ปาล์มหางกระรอก มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศออสเตรเลีย การกระจายพันธุ์ในประเทศไทยนั้น ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศออสเตรเลีย ในการนำต้นปาล์มเข้ามาปลูก ส่วนในประเทศอื่นๆ จะคล้ายกับประเทศไทยนำเข้ามาปลูกเพื่อเป็นไม้ประดับ เวลาออกดอกหลังจากต้นปาล์มมีอายุ แปดถึงสิบ ปีขึ้นไป การขยายพันธุ์ใช้วิธีเพาะเมล็ด การใช้ประโยชน์คือนำมาเป็นไม้ประดับทั่วไปเช่น ปลูกในสวน ในที่สาธารณะริมถนน ริมสระว่ายน้ำเป็นต้น ประวัติพันธุ์ไม้ การนำเข้ามาปลูกในประเทศไทย สันนิษฐานว่านำเข้ามากับคณะสงฆ์ไทย ที่ไปศึกษาธรรมะที่ศรีลังกา สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกๆคนที่รับฟังคลิปจนจบนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ
มันเป็นแค่ฉายา